ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ชื่อของ Guardians of the Galaxy นอกจากจะไม่ใช่คอมิกส์เล่มดังแล้ว ยังเป็นโปรเจกต์ที่ใครหลายคนต่างหยี และเซียนหนังหลายคนต่างคาดคะเน ว่าโปรเจกต์โปรเจกต์นี้เจ๋งแน่นอน ตั้งแต่ไอเดียคนห่วยตะลุยอวกาศที่ไม่มีตัวละครไหนเลย เป็นที่รู้จักของคนดู
แถมในตอนนั้นเจมส์กันที่แม้จะมีหนังเขมือบดุอย่าง Slither เป็นเครื่องการันตีความเจ๋งแล้ว ก็ยังถูกมองว่าเป็นผู้กำกับเกรด B ไม่ได้มีราศีหรือดีกรีแรง อย่างผู้กำกับคนอื่นที่มาเวลอัญเชิญมาร่วมงานด้วย
Cut. Great. Cut that. That's it. Cut.
ฝั่งนักแสดงยิ่งแล้วใหญ่ครับ พอดันไปเอาหนุ่มตุ้ยนุ้ยอย่าง Chris Pratt ที่ตอนนั้นพอจะมีชื่อบ้างจากซีรีส์อย่าง Parks and Recreation แต่ด้วยลุคของพี่แกที่ไม่ได้แซบถูกใจสาวๆ บทอื่นๆที่เคยได้รับมา ก็เลยมีแต่ตัวประกอบสายเด๋ออย่างใน Wanted เป็นต้น
ด้านนักแสดงคนอื่นก็มีโซอี้ซาลดาน่าที่ดังสุดก็เห็นจะเป็นเรื่อง Avatar แต่ดันโดน ซี จี ไอ ทับหน้าหมด ส่วน Dave Bautista ก็ไม่มีใครคิดว่าพี่แกจะ work กับการผันตัวจากอาชีพนักมวยปล้ำมาเล่นหนังหวังปังอย่าง The Rock
Yes!
ส่วนสองคนดังอย่าง Bradley Cooper และ Vin diesel ก็มาพากย์เสียงเป็น Raccoon และต้นไม้พูดได้ กองถ่ายเนี่ยก็ไม่ได้เหยียบไปสักครั้ง
That's a fake laugh.
It's real!
Totally fake.
That is the most real, authentic, hysterical laugh of my entire life because that is not a plan.
และที่บ้าสุดก็เห็นจะเป็นทุนสร้างของหนังที่ล่อไปกว่า สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนับว่ามากกว่าภาคต่อของฮีโร่ตัวท็อปอย่าง Thor The Dark World และกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ซะอีก เลยไม่แปลกครับ ที่ตอนนั้น head ใหญ่อย่างเควินไฟกีจะโดนถล่มยับว่า บ้าไปแล้วหรือไงเฮีย กับการลงทุนมหาศาลกับโปรเจกต์ที่ใครหลายคนมองว่าเจ๋งแน่ครับ เจ้านาย
You're an imbecile.
หลังโดนมรสุมชุดใหญ่ซัดไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อตัวอย่างแรกของหนังออกมา พร้อมกับเพลงอย่าง
ด้วยลุคสายฮาไม่ได้บ้าเก๊กอย่างทีม Avengers แถม ซี จี ก็ยังดูดีกว่าอีก Guardians of the Galaxy เลยกลายเป็นหนึ่งในหนังที่คนทั่วโลกอยากดูมากที่สุดประจำปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะหักทุกปากกาเซียนนักวิจารณ์ กวาดคำชมและทำเงินทั่วโลกถล่มทลายไปกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ส่งผลให้รวมพลคนห่วยกลุ่มนี้ติดท็อป ห้า หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของ Marvel Cinematic Universe ไปเฉยเลยครับ
ความสำเร็จของ Guardians of the Galaxy นอกจากจะทำเงินมหาศาลให้กับ Marvel จนปั๊มแผ่นแทบไม่ทันแล้ว ยังเป็นตัวผลักดันชั้นดีให้กับเหล่านักแสดงอีกด้วยครับ ตั้งแต่หนุ่ม Chris Pratt ที่ทำสาวๆหลายคนเผลอใจไปแอบกดไลค์สมาคมคนรักหนุ่มหมีโดยไม่รู้ตัว และกลายเป็นซุปตาคิวแน่นทันที กับโปรเจกต์หนังดังอย่างเช่น Jurassic World เป็นต้น
ด้าน Dave Bautista ก็กลายเป็นนักแสดงน่าจับตาคนใหม่ทันทีทันใด เพราะหลังจาก Guardians of the Galaxy ฉายไป ใครๆ ก็เรียกตัวเขาไปร่วมโปรเจกต์มามากกว่า สิบ เรื่อง ในเวลาไม่ถึง สาม ปี หนึ่งในนั้นก็คือ Spectre และที่กำลังจะมาปลายปี สองพันสิบเจ็ด อย่าง Blade Runner สองพันสี่สิบเก้า แต่ที่ซึ้งใจสุดก็เห็นจะเป็น Vin diesel ครับ ที่ในตอนนั้นเพิ่งเสียเพื่อนรักอย่าง Paul Walker ไป การมาให้เสียงพากย์ Groot คือหนึ่งในกุญแจหลัก ที่ช่วยให้เขาเยียวยาหัวใจอันบอบช้ำตอนนั้นได้
แม้หลายคนจะได้เสพความสุขกันทั่วหน้า แต่นั้นก็ไม่ใช่สำหรับเจมส์กันครับ ที่คนรอบตัวของเขาต่างรู้กันดีว่าเขาคนนี้บ้างานมาก และนั่นก็เลยเป็นเหตุผลให้เจมส์กัน ลงมือเขียนบทหนังภาคต่อทันที ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี สองพันสิบสี่ วันแรกที่หนังเข้าฉายในสหรัฐอเมริกา พร้อมคอนเซปต์ที่พูดง่าย แต่ทำยากมากก็คือ บ้าและอลังการกว่าเดิม
เรื่องราวใน Guardians of the Galaxy Volume ทู เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่พลพรรคพิทักษ์จักรวาลจัดการ Ronan the Accuser ลงด้วยลีลาการเต้นสุดจี๊ดของ Star-Lord
Someday, put it together
What are you doing?
Dance off, bro. Me and you. Gamora. Subtle. Take it back.
ทุกคนในทีมได้ผลประโยชน์จากการกู้จักรวาลในครั้งนั้นไปเต็มๆครับ เพราะชื่อเสียงที่กึกก้องมาพร้อมกับค่าตัวที่เพิ่มขึ้น แต่แฮปปี้กันไปได้ไม่นาน ภารกิจกู้จักรวาลครั้งที่สอง ก็เข้ามาแบบไม่ได้ทันตั้งตัว จากภัยคุกคามใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า
ถ้าเปรียบหนังภาคนี้เป็นอัลบั้มเพลง Chris Pratt หรือ Star-Lord ของเรา ก็มองว่าหนังเรื่องนี้คือ Sergeant Pepper Lonely Hearts Club อัลบั้มสุดคลาสสิกของ The Beatles ที่ลายเซ็นวงยังเด่นชัด แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความกล้าแตกต่างและท้าทาย สิ่งที่ Chris Pratt ยกมานั้น ชัดเจนตั้งแต่ตัวอย่างแรกครับ ที่ยังคงอัดแน่นด้วยมุกตลกร้าย สีสันแพรวๆ ที่ชวนให้นึกถึงหนังยุค แปดสิบ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เพลงประกอบที่เปรี้ยวไม่แพ้ภาคแรก โอเค Groot โชว์ sample ให้เขาฟังกันหน่อย
สิ่งที่ตามมาในหนังภาค สอง นี้นะครับ นอกจากเพลงใหม่ๆแล้ว ก็ยังมีตัวละครใหม่มาสร้างสีสันอีกเพียบ เริ่มที่ตัวร้ายอย่างอลิซาเบธเดบิกกี้สาวออสเตรเลียจาก The Man from Uncle และซีรีส์ The Night Manager มารับบทเป็นแอเยชา นักบวชชั้นสูงของพวก Sovereign ซึ่งทางเทคนิคแล้วเป็นเผ่าพันธุ์ล้ำยุคของมนุษย์ที่ปรับแต่งยีนใหม่
คริส ซัลลิแวนในบทเทเซอร์เฟสผู้นำแก๊งนอกกฎหมายอย่าง The Ravengers ที่ขบฏต่อยอนดูที่ไม่ยอมจัดการกับ Star-lord สักที โดยเหตุผลนี้เองเลยทำให้ยอนดูต้องย้ายฝั่งมาอยู่กับแก๊ง Guardian เช่นเดียวกับเนบูล่าน้องสาวของกาโมราที่ภาคก่อนฆ่ากันจะเป็นจะตาย ภาคนี้ทั้งสองก็กัดฟันมาอยู่ทีมเดียวกันโดยเหตุผลลึกลับบางอย่าง งานนี้ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับที่พ่อของเธอทั้งสองคือธานอสหรือเปล่านะครับ แต่เราเดาว่ามีเอี่ยวแน่นอน
และอีกตัวละครใหม่ที่จะมาร่วมทีมให้ใหญ่ขึ้นไปอีก ก็คือ
Look out! Oh, wow. I tried, guys.
พอม เคลเมนเทียฟในบทแมนทิส เอเลี่ยนสาวสุดเปิ่นที่สามารถรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ทันทีที่จับตัว แม้ในตัวอย่างจะขายเธอน้อย จนหลายคนเนี่ยน่าจะคิดว่าเธอคงเป็นแค่ตัวประกอบเล็กๆ ใช่ไหมครับ แต่ล่าสุดมีการคอนเฟิร์มแล้วเรียบร้อย ว่าเธอจะมีบทบาทใน Infinity War แน่ๆ เลยอยากให้ทุกคนจับตามองตัวละครนี้ไว้ให้ดี
ถ้าคุณคิดว่าตัวละครใหม่จะมีแค่นี้ ขอบอกกันครับว่าคิดผิดมหันต์ เพราะหนังภาคนี้ยังมีเคิร์ต รัสเซลที่หลังๆหลายคนคงรู้จักลุงคนนี้ดี จากบท Mister Nobody ใน Fast and Furious แต่ถ้าย้อนกลับไปไกลกว่านั้น เขาคนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งแอคชั่นสตาร์คนสำคัญของวงการฮอลลีวูดจากหนังดังอย่าง Escape from New York และ Big Trouble in Little China โดยใน Guardians of the Galaxy Volume ทู เคิร์ต รัสเซลมารับบทเป็น Ego the Living Planet ตัวละครที่ใน comic คือดวงดาวขนาดยักษ์ ซึ่งในหนังก็ยังใช่ครับ แต่อีกหนึ่งฐานะที่เพิ่มมาด้วยเลยก็คือ
I'm your dad, Peter.
หลังเจอมุกนี้เข้าไป เชื่อว่าหลายคนคงคิดว่าหนังคงเล่นมุกแบบ Empire Strikes Back แน่ๆ แต่ทางทีมงานครับ ก็พูดกันไว้ก่อนแล้วว่า พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งกว่านั้นเยอะ หลังภาคแรกแอบเปรยเอาไว้ให้เป็นแฟนทำใจไว้ล่วงหน้าว่า จะไม่เหมือนใน comics ของ Marvel ที่พ่อของ Star-Lord คือเจสันจักรพรรดิแห่งสปาทอย เหตุผลที่เปลี่ยนกันขนาดนี้ก็เพราะเจมส์กัน ผู้ที่เคยสารภาพว่าไม่ใช่สาวกเดียนตายของ comics มองว่าตัวละครเจสันเนี่ยน่าเบื่อไปหน่อย และในภาคแรกก็วางปมเกี่ยวกับตัวละครพ่อของ Star-Lord ไว้มากมาย ตั้งแต่แม่ของ Star-Lord ที่บอกว่าพ่อของเขาคือเทวดา แต่ Nova Prime กลับบอกว่าพ่อของเขาเป็นบางสิ่งที่โบราณมากๆ และฝั่งยอนดูก็สวนอีกครับว่าเขาน่ะเป็นไอ้งั่ง โดยทางเคิร์ต รัสเซลก็เปรยไว้ด้วยว่าเขาไม่เคยเล่นเป็นอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน และไม่เคยรับบทที่มีความเป็นไปได้มากขนาดนี้อีกด้วยครับ ซึ่งงานนี้ดูจะสอดคล้องกับบทสัมภาษณ์ของเจมส์กัน ที่บอกว่าตัวละครของอีโก้ได้แรงบันดาลใจมาจากงานศิลปะของเฮาเทนนี่ ซึ่งเขาชอบจนต้องจ้างเจ้าตัวมาช่วยออกแบบงานภาพของหนังเรื่องนี้ ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดที่มีอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือ งาน Special Effects ที่อลังการที่สุดเท่าที่เคยมีมา
งานนี้จะเป็นจริงอย่างที่เขาโม้ไว้หรือเปล่า คงต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของตัวเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบ IMAX ทรี ดี ที่มาพร้อมกับสัดส่วนภาพที่มากกว่าโรงปกติถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้หนังภาคนี้ออกมาอลังการสะใจกว่าโรงอื่นหลายเท่า ทาง IMAX ก็ฉลาดครับ เลือกเดียวกับหนังบางเรื่อง ให้เก็บสัดส่วนภาพที่ปกติตัดออกไป เอามาโชว์เต็มๆในโรงของตัวเอง ที่มีขนาดจอใหญ่กว่าชาวบ้าน ทำให้ที่ผ่านๆมาทั้ง Jungle Book Tomorrowland Beauty and the Beast และล่าสุด Guardians of the Galaxy Volume ทู มาพร้อมกับสัดส่วนภาพที่มากกว่าโรงปกติ แต่บางคนก็อาจจะคิดอยู่ดี ว่าแค่เอาภาพที่ปกติเขาไม่ใช้ มาใส่เพิ่มเอง คุ้มค่าตั๋วตรงไหน อย่าลืมนะครับ ว่าเพิ่มสัดส่วนภาพ ก็หมายความว่าเพิ่มงบทำ Special Effect ตามเข้ามาด้วย ดังนั้นงานนี้มีแต่คุ้มครับ โอเค ขายของเสร็จแล้วกลับเข้ารายการปกติ
โม้กันมายาวถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราคงจะพลาดมหันต์นะครับถ้าไม่พูดถึงต้นไม้บูที่พูดเป็นอยู่ประโยคเดียวอย่าง หลังสละชีพช่วยคนทั้งแก๊งเอาไว้ในภาคแรก โชคดีครับที่ Rocket เก็บต้นกล้าของ Groot เอาไว้ และทำให้เราได้ซีนที่โคตรจะน่ารักอย่าง แต่ในทีแรกเจมส์กันกะว่า Groot คงโตเหมือนเดิมพอดีในภาคสอง แต่เนื่องจากกระแสของ Baby Groot เนี่ยมาแรงเกิน และเป็นตัวโตเหมือนเดิมก็คงจะไม่ work กับบทในหนังภาคนี้เท่าไหร่ เราเลยได้น้องแก่ทั้งเรื่องสมใจอยาก แต่รู้อะไรไหมครับ ถึงแม้ตัวจะเล็กลง แต่คนที่พากย์เสียง Groot ในภาคนี้ ก็ยังคงเป็นพี่บึกอย่าง Vin diesel เหมือนเดิม แต่ใช้คอมพิวเตอร์ดัดเสียงให้เล็กลงอีกนิดนึง
I am Groot.
เช่นเดียวกันกับ Rocket ที่ยังคงได้ Bradley Cooper มาพากย์เสียงตัวละครที่ดูน่าจะเหนื่อยกว่า Vin diesel หลายเท่านะฮะ
I'm gonna kick you! I'm gonna kick you!
และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากให้คุณรู้ก่อนดู Guardians of the Galaxy Volume ทู รวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาล สอง กำหนดฉายในบ้านเราวันพุธที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ และอลังการกว่าในระบบ IMAX ทรี ดี หนังดีขนาดไหนไม่รู้ รู้แค่ว่าเจมส์กันก็ออกมาคอนเฟิร์มเรียบร้อยแล้วครับว่า เขาจะกำกับหนังภาคที่ สาม อย่างแน่นอน
แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น แก๊งสุดป่วนแก๊งนี้ก็level up เรียบร้อยแล้วครับ กับการไปร่วมทีมพิทักษ์จักรวาลกับฮีโร่มาเวลคนอื่นๆใน Avengers Infinity War ซึ่งเราก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันครับ ว่าพวกเขาจะมีบทบาทเยอะแยะมากมายแค่ไหน เพราะขนาดพิธีกรดังอย่างจิมมี่คิมเมลยังไม่ได้คำตอบจากพวกเขาเลย
ก่อนจากกันไปนะครับ บอกพวกเราหน่อยครับว่า อยากเห็นตัวละครไหนจากหนังมาเวลไปตะลุยอวกาศกับแก๊ง Guardians of the Galaxy มากที่สุด ขอแค่บอกเราด้วยว่าเพราะอะไร
ถ้าอยากเห็นรายการของเราพัฒนาไปมากกว่านี้ก็สนับสนุนพวกเราได้ครับ ที่ patreon dot com slash just do it และหนังยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ มีเหรอครับ ที่คนจะไม่เต็มโรง เราจดอ JUSTดูIT หรืออยากจะชวนทุกคนมาลองซื้อตั๋วหนังผ่านแอป AirPay แอปสุดล้ำที่ช่วยให้การดูหนังของคุณง่ายกว่า สะดวกกว่าเพราะเพียงแค่คุณมีแอปนี้ คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าแถวซื้อตั๋วอีกต่อไป ที่สำคัญยังได้รับส่วนลดพิเศษอีกด้วย และพิเศษสุดๆสำหรับแฟนรายการ จดอ JUSTดูIT เท่านั้น รับไปเลยกับโบนัสพิเศษจาก AirPay กับ Cash Rebate กว่า ห้าสิบ บาท เพียงแค่คอมเมนต์คุยกับเรา พร้อม ยู ไอ ดี ของคุณ ภายใน สามสิบ เมษายนนี้ และรับของรางวัลภายในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้จำนวนจำกัดเพียงแค่ ห้าร้อย ท่านแรกเท่านั้น
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ที่ Facebook YouTube และ Wolf จอดอ JUSTดูIT พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย